มาแล้วต้มจืดเต้าหู้หมูสับร้อนๆสดคล่องคอทำง่ายแสนอร่อย เริ่มจากหั่นผักกาดขาว 40 กรัม เห็ดหอมแห้ง 5 ดอก แครอทหั่นลวดลายได้ตามชอบ ต่อไปก็มาหมักหมูกันต่อนำหมูสับ 400 กรัม ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วเห็ดหอม 2 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเย็น 30 กรัม น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 2 ช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ตามด้วยวุ้นเส้น 100 กรัม คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง หมักไว้ 15-30 นาที ตั้งหม้อน้ำซุปใส่รากผักชี 1 ต้น กระเทียมบุบ 3 กลีบ ต้มน้ำจนเดือด ใส่หมูสับที่หมักไว้ลงไป คอยช้อนฟองที่ลอยอยู่บนหม้อออก ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เกลือป่น 1 ช้อนชา ซีอิ๊วเห็ดหอม 2 ช้อนชา จากนั้นก็ใส่แครอทเห็ดหอม และผักกาดขาวลงไป รอจนผักสุก หั่นเต้าหู้ไข่ตามลงไป รอน้ำซุปเดือดอีกครั้ง ปิดไฟจัดเสิร์ฟ ตักใส่ชาม ก็เป็นอันเสร็จ น้ำซุปต้มจืดกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยฟินเข้ากันสุดๆ